สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับของเล่น แมคโดนอล นะครับในชุดมินเนี่ยนนะครับภาคที่ 4 นะครับใน เบอร์ที่ 7 กับเบอร์ 8 นะครับ เป็นของเล่น แมคโดนอล นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะครับ เป็น ของเล่นชุด Happy Meal นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวเจอรี่นะครับแล้วก็เป็นตัวกัสนะครับอันนี้ น่าจะเป็นฮีโร่แล้วนะครับนี่เป็นตัวมินเนี่ยนนะครับ2ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัว เจอรี่นะครับอันนี้ กล่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเก็บก่อนนะครับ อันนี้จะแถมจาก ในชุด Happy Meal นะครับในกล่องก็ จะมี ตัวบาร์โค้ดแล้วก็สแกน QR code ไปเล่นเกมได้นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเจอรี่นะครับนี่เจอรี่ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเท่นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น กัสนะครับกัสนะครับเมกากัสนะ นี่ครับ ก็ นี่ก็จะมีการ์ดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 7 กับเบอร์ 8นี่ครับ นี่ ก็เป็น นี่นะครับโอ้ ก็ค่อนข้างจะดูดีนะฮะนี่ เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะตั้งได้ทุกตัวนะผมว่าตั้งได้ทุกตัว ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับตั้งได้ทุกตัวนะครับโอเคครับก็ ประมาณนี้เลยครับก็ของเล่นแม็กนะครับมี ให้ สะสมทุกวันศุกร์นะครับก็ ชุดละ109 บาทนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับตามพื้นที่นะครับ ก็ ไปเลือกสะสมได้นะครับก็ของ1ชุดได้1ตัวนะครับก็จะมีของกินด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ